โอ้ พุ่น
พุ่นน่ะ
ไอ้ที่
นั่งหนึ่งขับรถแล้ว พุ่นน่ะ ขึ้นรถสตาร์ทแล้ว คือสิเลาะดีแท้เนาะ เนาะ พุ่นน่ะ คือสิเลาะดีแท้วะ สาวขาเลาะ <laughs> ครับ กดตรงนั้นลูก กดตรงนั้น หนูกดเองใช่ไหม หนูกดเองใช่ไหมครับ อึบ เอา เอา แน่น เอา บีบ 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 เหยียบไปลูก เอ้ย แน่น จับดีๆ จับให้มันเที่ยงๆ สิแหม เออ เหยียบ เอา มันเดินนะ เอา เดินนะ <laughs> ว่า เอา โอ้ย ซิ่งแท้เนาะบาดเนี่ย รถ อึน อึน ไม่พ่อมัดผมให้มาลูกมา ผมยาวแล้วสวยแล้ว เออ เฮ้ย เออ เอาเต้น เต้นพร้อม เต้นพร้อมเร็ว มันจะเป็นมักฟังเพลง